ขอชุดเต็มบนล่างเลยจ้า FC กับพร้อมจดไปพร้อมกันแล้วเนาะ ชุดเต็มบนล่างอาจารย์โกยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะคะ
เอาชุดเต็มในวันนี้เนี่ยเอาที่สองหางหมายถึงว่า
ชุดเต็มพอมีจักหางที่จริงจ้า
เนี่ยเขามี16 หางหมดแล้ว
อ๋อคุณว่าเอาชุดเต็มโลดก็ได้
โอ้ยคนก็ตีร้ายมาร้ายก็เบี้ยร้ายก็ซื้อบ่ได้เงินมาเยอะบ้านร้ายโตอยู่ละ
เอาแล้วแต่พ่อนะครับ
แล้วแต่พ่อเอา12หางที่ส่งมาให้เบิ่งทางไลน์ก็ได้จ้าเอา
เพราะว่าพ่อมั่นใจ12กับ12แหละครับพ่อครับ
มาอีกแล้วอยากเขา
เอา ตกลงนะเอา12กับ12นะ
ครับผม
12ก็มีพร้อมแล้ววันนี้
พร้อมแล้วจ้า
มี35
35
36
36
37
37
45
45
46
46
47
47
85
85
86
86
87
87
95
95
9 97
97
48
48
ครับ12 หาง
12 หางอีก4 หางมีตัวใดเนี่ยพ่อ
31
เอาเขียน31เพราะว่ามีผู้ขอมาอีกอยู่31
32
32
41
41
40
40นี่คือ16 หางเนาะพ่อเนาะ
อย่างที่ผมหาให้นี่
ครับ ครับน้องเบียวขีดเป็นสี่เหลี่ยมวงไว้เลย4 หางนี่ คือบ่ร่วมให้นะครับคุณพ่อให้มา บางท่านเพิ่นก็อยากได้เต็ม16 หางสินะพ่อ
ครับครับ12 หางข้างบนนี่ 12 หาง
ครับ 12 หางก็สิขีดเป็นวงรอบไว้สี่เหลี่ยมไว้ สิบ่เอาร่วมกันแต่ว่าให้พี่น้อง FC เลือกเอาระหว่าง4 หางนั่นแหละกับ12 หางนะครับ
พอเลขเด่นงวดนี้มีอย่างแน่จ้า
เด็กเรียนบ่
จ้า
เด็กเรียน8
มี8
เด็กเรียน8เราก็จัดแท้เสียงเนาะ
ได้ยินอยู่พ่อได้ยินอยู่
ผมบอกไปยินแต่ว่าน้องเดียวว่ามาเอาไปเองที่เดียว
เลขเด่นมี 8
ครับโอ้ยเบาแห้งเสียงแห้งเบาแห้งนะครับ
เบาบ่เฮาได้ยินพ่อชัดดีอยู่เดิ
ฮะ
ได้ยินเยอะพ่อ
พ่อ
แม่นอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้ยินที่ตะวันแย่ที่ดีนี่พ่อเคยเขาให้นี่
บนโทรศัพท์พ่อเสียงบ่ค่อยดังบ่พ่อ
อืม มี
ครับ
8แล้วก็อีหยังแน่พ่อเลขเด่น
เรียกเรียนบอกเขาเรียกวิ่งนี่
เลขเด่นจ้าเด่น
3 4 8 9
มี3มี4มี8มี9
ครับเรียกเรียนนะไม่ใช่เรียกวิ่ง เรียน
บานนี้เลขวิ่งจ้า
เรียกวิ่ง วิ่ง8
วิ่ง8
ครับ
พ่อจะขีดเส้นใต้โตเด่นให้บ่มื้อนี้
ขีดเส้นใต้ก็ มี 4 5
45
8 5
85
9 5
95
8 6
86
9 7
97
8 7
87
ครับก็นั่นนะครับหกหาง ก่อน
ตัวเด่น6หางเนาะจ้า
เรียนที่สุดคือ อันนี้เอาอยู่เรียนที่สุดนี่
เอาจ้าที่มักที่สุดเลย
สุดนี่คือเก้าหาเก้าเจ็ดครับ
95กับ 97นี่เด่นสุด
เรียน ครับ
พ่อบานนี้พ่อจะมีโค้งสุดท้ายให้อีกบ่จ้า
ก็เมื่ออาการคนพอนี้ก็เย็นเลยเราเมื่ออาการหาอาการนี้ก็ ที่สิไหลอยู่หาอาการบ่ดีกัน ก็ยังก็สิขอหยุดไว้สักก่อนเพราะว่ามัน50 50อยู่ตอนนี้อาการพยาย ตอนนี้มันก็คิดอยู่ตอนออกเรียนมันก็
อืม
อืม
คิดอยู่นะมันก็ มันเจ็บ
จ้า
ตลอดไม่ได้นะมันแต่ว่าไม่แห้งนะไม่แห้งคือว่า3-4 วันก่อนนั่น มันแห้งอย่างนี้ตอน หวยออกกันอะจะขาดหลาย หวยออกบ้านนึงนั่นโอ้ย อยู่ไหว เจ็บแห้งครับ มาห่อกับมาห่อตัวนี้แต่เบาๆลงนะเบามันครับ
จ้า
ครับ
พอแล้ววันนี้เลข3โตยังบ่ได้เนาะ
ครับครับยังมาทันไหนอยู่
จ้า
เอาไว้ให้โค้งสุดท้ายจ้ะจะประมาณจะคนละใกล้ๆคนละ
เนาะเดี๋ยวใกล้ๆ
ถาม ครับ
อ้าว คุณพ่อก็บ่สบายก็บ่อยากรบกวน
เอามัน เสียง ว่านี่ดีเลยครับมันค่อยๆหนึ่ง
จังว่าน้องเบลได้ไปเว้าใกล้ๆก้มไปนี่ละค่ะเอาบ่รบกวนพ่อแล้วให้พ่อพักผ่อนพ่อก็บ่ค่อยได้ยินเนาะมันเสียงเบาคัก
ครับเสียงของเดียวว่าได้ยินมันเบาๆค่อยๆนึงเปิดลำโพงขนาดเปิดลำโพงยังไม่ได้ยินอยู่
อ๋อ จ้าจ้าเดี๋ยว
ก็คือ
รอน้องเบลจะทักไลน์ไปเนาะพ่อว่าได้โค้งสุดท้ายบ่เดี๋ยวค่อยมาแจ้ง FC อีกทีนึงเนาะ
ครับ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 
จ้าพ่อขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
ครับครับ
หายไวเด้อพ่อเด้อหายไวๆเด้อ FC คอมเมนต์บอกว่าคุณพ่อหายเร็วๆเด้อจ้าว่าซั่น
ครับครับครับ
จ้าพ่อหายไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
โทรศัพท์คุณพ่อบ่ค่อยได้ยินเนาะค่ะคุณผู้ชมไม่ให้ก็จะไปเอาเนาะคุณหยังบ่ให้หยังค่ะหมายถึงอาจารย์โกยบ่ ไม่ให้ก็จะไปเอาเนาะคุณ ตุ๊ดตุ๊ดบ่ <laughs> คุณตัดตัดหยัง บ่ได้ว่าจะเอาดอกค่ะก็ถามเพิ่นเบิ่งซื่อๆบ่ได้ไปบังคับหยัง
บ่ได้
เอาตอนนี้ก็เตรียมนะคะแคปหน้าจอนะคะชุดเต็มที่แรก คุณพ่อเพิ่นก็จะให้แค่12หางนั่นล่ะเพิ่นให้มาแล้วแต่ว่าที่จริงมันมี16คุณผู้ชมขอมาว่าให้เอา16หางโลดเพิ่นจะไปตัดเอาดอก ก็เลยบอกมา4หางข้างล่างนี่คือที่เพิ่นตัดออกแล้วเนาะแต่ว่าก็เลยเอามาเขียนลงให้
ตัวเลขกลับหลังบ่พี่น้องทาง YouTube กล้องหลังก็สิบ่กลับดอกเนาะ
คุณพ่อบอกว่า บ่อยากให้ครบ16หางกับ12หางก็ย้าน FC ว่าหลายบ่มีเงินซื้อ
แต่ว่ามีบางท่านเพิ่นก็อยากได้นะครับก็เลยจัดให้นะครับผม
จ้า ก็เลยจัดให้ชุดเต็ม16หางเลยจ้า
31 32 41 40บ่เอาก็ได้นะครับ
ชัดบ่จ้าชัดไหมคะแจ้งผลการรับชมด้วยนะคะ ตอนนี้ตัวเลขชัดไหมเหมือนขึ้นคุณผู้ชมว่ามั่วเนาะ ไม่ชัดค่ะโอ้ยบ่ชัดอีกแล้วบ่มือนี่ ชัด <laughs> คุณอุทัยวันบอกชัดคุณ
ชัดบ่คุณพิ
รัตนาบอกไม่ชัด
ชัดบ่ครับทางเพจนะครับ
ชัดเจน
ทาง YouTube ชัดบ่ครับ
บางคนก็ชัดบางคนก็บ่ชัดเนาะ ม่วนหน่อยค่ะ
ชัดจ้าเอาทาง YouTube เป็นยังไงเนาะ ไม่ชัดอีกแล้วนะครับ
อาจารย์ยอดธงสวัสดีค่ะงวดนี้ได้ไปเนาะอาจารย์ยอดธง เซียนหนุ่มร้อยเอ็ด
ตรงยุจ้า30สูตรยังสื่อเลย ชัดจ้าขอบคุณครับไม่ชัดนะครับชัดบ่ครับทาง YouTube ครับ บ่ชัดซูมข้างเลยดิครับนี่
ก็ถือซะว่าเป็นเลขล็อกเนาะล็อกนี่มันก็จะออก
ไม่ชัดไกลเกินซูมคักแล้วครับนี่ซูมเข้ามาแล้วนะครับ
เลขชุดนั่นล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าเลขชุดเนาะ
ขอบคุณครับที่แจ้งผลการรับชมชัดแล้วนะครับ YouTube ก็ชัดอยู่ทางเพจก็ชัดอยู่ว่าซั่นขอบคุณครับ
พอได้ครับแคปเลยเด้อค่ะ
ซูมน้อยซูมแล้วครับซูมแล้วครับ
กล้องมันเบลอมันมัวสั่นเพิ่นว่า
กูแลเกีย
คุณ FC อีกแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วยามใดนี่ต้องฟ้าวแล่นมาสวัสดี FC โลด ใช่ไหมหนูชื่ออะไรคะ
ราชาค่ะ
ได้แล้วค่ะอ้าวชัดแล้วนะครับซูมมาแล้วนะ ทางเพจชัดแล้วทาง YouTube ก็ชัดแล้วโอ้ดีใจเด้พี่น้องว่าชัดทั้งสองทางนะครับผม